สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Demon นะครับ GN 150 นะครับผม สวยๆนะครับ สภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะครับ มีแต่งท้ายสั้นมาไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็กันดีดนิดหน่อยนะครับผม โดยรวมสวยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีเดิมๆโรงงานนะครับ มีท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็กันดีด ยางดอกเหลือๆเลยนะครับ ล้อสีแดงเดิม ท่อเดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับผม มีรอยขีดข่วนนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ โดยรวมสะอาดมากคันนี้ แผ่นเดิมๆเลยนะครับ กุญแจให้มา2ดอกครบนะครับ เดี๋ยวดูไมล์กันนะครับ ไมล์อยู่ 16,000 โลนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆนะครับ เงียบๆเลย พร้อมขับนะครับ โดยรวมรถสะอาดมากนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มนะครับ เอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ